อ๋อใช่มีคนตีนไอ้สัตว์อะไรวะ ไม่ใช่ไม่กวนตีนนะวะแค่เนี่ย เธอโลปมา เอา
คืออะไร
เออคืออะไรอ่ะ มันเล่นที่อะไรมันวะ โอ้โห
เฮ้ย
ไม่เชื่อมันเนตใส่เพื่อนคืออะไรวะ
แล้วก็ตายด้วยนะ
มันปาไฟซ้ำใช่ไงเธอไม่ถอยออกมา
ถอยแล้วมันหลบไม่พ้นนะ
Fuck you, fuck you.
ต้องชุบมันเลย
อยู่ห้อง ไฟ มันปาเราปาใส่มันคืนให้แล้ว อ๋อแล้วนั่นไปชุบมันทำไม เดี๋ยวมันก็มาปาใส่พวกเราต่ออย่างเงี้ย
Fuck you, fuck you.
อยู่เหี้ยอะไร
Chicken, chicken.
น่ามีคนนะ